รีวิวตู้ เทอร์โบสิบห้านิ้วนะครับ ตู้สิบห้านิ้วครับผม ขอบเหล็ก ตะแกรงเหล็กฉีกครับสีระเบิด จับไม้นะครับ ประมาณนี้ครับผม มีเพจหลังให้นะครับ ได้สวยครับเนียนๆครับผม ราคา เบาๆครับสบายกระเป๋าแน่นอนครับขอบเหล็ก แกงเหล็กฉีกนะครับ สีระเบิดเจ่มๆเลยครับผม รอๆครับผม สนใจก็ ทักมาสอบถาม กันได้นะครับ